สำมะปี๋ข่าวบ้านราษฎร์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข่าวแรก ข่าวการปรับปรุงถนนบล็อกคอนเวิร์ต เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางกุดระงุมบ้านราษฎร์ บริเวณงานก่อสร้างบล็อกคอนเวิร์ต ทางกรมชลประทานจะเข้าดำเนินการรื้อถอน แล้วดำเนินการก่อสร้างใหม่ โดยลดระดับความสูงที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม โดยคณะกรรมการบ้านราษฎร์ก็ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบด้วย หลังจากแล้วเสร็จ ถนนจะถูกลดระดับลง หนึ่ง เมตร จากความสูงในปัจจุบัน ซึ่งจะใช้เวลาดำเนินการประมาณ หนึ่ง เดือน ทางบ้านราษฎร์จึงต้องใช้เส้นทางสัญจรไปมา โดยเส้นทางคำกลางมาบ้านราษฎร์เป็นหลักค่ะ ข่าวที่สอง การปรับภูมิทัศน์เวทีใต้ร่มโพ จากช่างทีมศิลปะปูนปั้นบ้านราษฎร์ นำทีมโดยอาหม่องอาเปีย ก่อนเริ่มการทำงานได้ไปปรึกษาพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ว่าจะสร้างเวที ชื่อว่าเวทีปันสุขใต้ร่มโพ โดยร่วมกันออกแบบว่าจะสร้างเวทีเป็นทรงเมล็ดถั่ว แต่พอทำจริงๆแล้ว ขนทรายมาเป็นจำนวนมาก เลยขยายพื้นที่เป็นรูปทรงหัวใจแทน ซึ่งจะเปิดใช้งานจริงในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ ข่าวที่สาม ความคืบหน้าของการนำสายสาธารณูปโภคลงดิน ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ การย้ายระบบสาธารณูปโภค ได้แก่ สายไฟฟ้า สายใยแก้วนำแสง สายลำโพง ท่อน้ำประปาลงดิน ตามจุดต่างๆต่อไปนี้ค่ะ จุดที่หนึ่ง หลังโรงปุ๋ยยาวไปถึงโรงสี เป็นระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบ เมตร จุดที่สอง วิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ไปจนถึงเฮือนตลาด ด้วยระยะทาง สี่ร้อย เมตร จุดที่สาม ที่อาคารแปดเหลี่ยมหลังองค์พระพุทโธ ไปถึงหน่วยประปาชุมชน เป็นระยะทาง สี่ร้อย เมตร และจุดที่สี่ โรงสีไปจนถึงโรงแชมพู ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการประกอบตู้ควบคุมสายไฟลงดิน อีกไม่นานคาดว่าจะแล้วเสร็จค่ะ ข่าวที่สี่ ชมรมส่งเสริมสุขภาพผู้อายุยาว เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลาฟังธรรมใต้เฮือนศูนย์ศูนย์ ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า สิบ คน เป็นครั้งแรกของปีนี้ที่ผู้สูงอายุได้มาร่วมกันทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้อายุยาว ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ โดยท่านสมณะแก่นเกล้า สารกโร และท่านสิกขมาสิริพรวิภาสา กล่าวให้โอวาทปฐมนิเทศ จากนั้นคุณหมอแตงไทยก็ได้มาให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพโดยรวม เช่นการปรับธาตุ ควรทานอาหารเช่นใด เป็นต้น และคุณลิหวาช่วยดูแลเรื่องการปรับสมดุลร่างกาย ว่าทำอย่างไรให้เหมาะสมกับวัยค่ะ
ข่าวที่ห้า ทีมงานศิษย์เก่า พี่ตูน พี่ติม อามั่นแม่น และพี่น้องจิตอาสาบ้านราษฎร์ ร่วมด้วยช่วยกันโฮมแฮงเพาะกล้าข้าว ลงในถาดหลุม ที่บ้านพักทีมนาบริเวณนาโม เทคนิคการเพาะต้นกล้าให้แข็งแรง จำเป็นต้องใช้น้ำสะอาดในกระบวนการทำ แต่บริเวณนาโมยังไม่ได้เดินท่อน้ำซับไปถึง ทำให้ทีมงานต้องอาศัยรถบรรทุกน้ำขนน้ำสะอาดไปต่อสายเข้าเครื่องหยอดน้ำ เพื่อเตรียมต้นกล้าลงดำในนาคำยอดต่อไปครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ